สัมภเวสีคือ คนที่ได้ตายลงก่อนหมดอายุขัย และไม่สามารถไปสู่ภพภูมิอื่นได้ แต่จะต้องวนเวียนอยู่บนโลกมนุษย์ร่วมกับเรา จนกว่าจะถึงเวลาตายที่แท้จริง เขาถึงจะสามารถออกเดินทางต่อไปได้ ทั้งนี้ในขณะที่ยังติดอยู่ตรงกลางระหว่างสองภพนั้น สัมภเวสียังคงมีความหิว ความอยากเหมือนกับมนุษย์ แต่ไม่สามารถจับต้องสิ่งของเหล่านั้นได้ ต้องให้คนที่ยังมีชีวิตอยู่ ตั้งใจเอาให้กิน ถึงจะอิ่ม และเมื่อถึงเวลาตายที่แท้จริงของคนคนนั้น ร่างวิญญาณของสัมภเวสีถึงจะหายไป แต่ในบางความเชื่อเช่น ความเชื่อของคนจีน มนุษย์ทุกคนที่ตายลงจะไม่สามารถไปเกิดได้เลย แต่จะต้องวนเวียนอยู่ในภพภูมิตรงกลาง เป็นเวลา 7 วันก่อนที่จะเดินทางข้ามประตูผีหรือสะพานผี เพื่อไปเกิดในที่ต่อไป การไหว้หรือการเซ่นผีเร่ร่อน มีวิธีง่ายๆก็คือ การนำกระทงใส่ข้าวปั้น มีหมูปิ้งสักก้อน หมากพลู และจุดธูป1ดอก จากนั้นอธิษฐานเรียกผีมากิน โดยอย่าลืมขอให้ผีเหล่านั้น ไม่มายุ่งกับคนในครอบครัว หรือขอให้ดลบันดาลใจ ให้แก่ผู้พบเห็นไปมา เข้ามาอุดหนุนร้านก็ได้ ทั้งนี้สัมภเวสีก็เหมือนคนทั่วไป มีทั้งดีและไม่ดี บางคนก็เล่าว่าหลังจากที่ทำการเซ่นไหว้ผีเร่ร่อนแล้ว การค้าขายก็ตกต่ำ ไม่มีคนมาอุดหนุนก็มีเหมือนกัน ทั้งนี้แอดคิดว่าการวางของกินไว้ที่พื้น ถ้าดูแลรักษาไม่ดี ก็จะดูสกปรก และอาจจะมีหนูหรือแมลงสาบมากิน ทำให้ภาพลักษณ์ของร้านดูไม่ดี ยิ่งถ้าเป็นร้านขายกับข้าวด้วยแล้ว การที่หน้าร้านดูไม่สะอาด ก็อาจจะมีผลต่อลูกค้าก็เป็นได้ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ขอกำลังใจสักคนละ1ไลค์และ Subscribe ให้กับช่องนี้ โดยอย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปหน้ากันด้วยนะคะ